ดูให้ดีระวังพลาดแค่มีตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้ก็ขายได้แล้วใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบงค์สิบบาทแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
แค่มีตัวหนังสือ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทครับเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะแค่มีตัวหนังสือเขียนอยู่ที่ด้านล่างดูให้ดีนะครับจะขายได้ใบหนึ่งหลายพันจะขายได้ใบหนึ่งหลายพันครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านหรือว่าเคยมีเคยเห็นแต่ไม่เคยสังเกตครับรบกวนพี่ๆกดพิมพ์คำว่ามีแล้วกดแชร์ให้หน่อยพิมพ์คำว่ามีแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครมีแบงค์สิบบาทแบบนี้ ใครที่อยากรู้ว่ามันทำยังไงมันถึงจะขายได้ใบละ ห้าพัน ถึงใบละ หนึ่งหมื่น บาทดูยังไงรบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับพิมพ์คำว่ามีแต่พี่จ๋าแล้วกดไลค์รัวๆแล้วแชร์ไปแชร์ไปให้ญาติของท่านดูครับธนบัตรสิบบาทแบบนี้มีอยู่เยอะแยะมากมายครับแต่หลายๆท่านบางท่านไม่รู้นะว่าเฮ้ยไอ้แบงค์สิบบาทที่แบงค์มันเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นธนบัตรที่หายากและสามารถขายได้จริงฟังให้ดีนะครับและสามารถขายได้จริงใครที่มีแบงค์สิบบาทแบบนี้นะสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับมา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 สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่พยนต์ครับสวัสดีพี่นิกเนมครับขอบพระคุณพี่มิตรครับเฮงๆรวยๆครับผม ขอบพระคุณสวัสดีพี่นัชชาครับสวัสดีพี่ดาวรุ่ง FC จากลำพูนครับสวัสดีพี่แดนครับสวัสดีพี่เทนเทนครับสวัสดีพี่พิสมัยครับสวัสดีพี่หมวกสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยครับผมใครเข้ามาแล้วรายงานตัวหน่อยจ้าสวัสดีพี่วูดดี้นิวครับสวัสดีพี่ดินกรครับสวัสดีครับพี่ชายใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยทุกท่านดูให้ดีธนบัตรสิบบาทเพียงแค่มีเขียนที่ด้านล่างแบบนี้ใครมีแบงค์สิบบาทแล้วมีเขียนที่ด้านล่างแบบนี้เอามาขายผมได้ใบหนึ่งขั้นต่ำสภาพสวยๆ ห้าพัน บาทใบหนึ่งขั้นต่ำนะครับฟังให้ดีนะครับสภาพสวยๆใบหนึ่ง ห้าพัน บาทใครมีแบบนี้แล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ตรงนี้ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้า มาครับมาครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับวันนี้มีถ่ายรายการ Lecture Book นะครับของสมาคมนะครับวันนี้ฮะก็ได้นำพวกเหรียญหายากอะไรหายากเนี่ยไปออกรายการนะครับยังไงก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับ Lecture Book นะครับเดี๋ยวจะออกอากาศเมื่อไหร่จะมาบอกแจ้งให้กับทุกท่านทราบอีกทีทุกท่านดูให้ดีครับบ้านใดมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับเครื่องเบญจรงค์นะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้วยชามไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นกระปุกเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋าน้องบอกทุกท่านเลยผมยินดีรับซื้อนะครับถ้วยชามแบบนี้ สมบูรณ์ใบละเป็นหมื่นสมบูรณ์นะครับพูดถึงสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นไซส์ใหญ่ๆใบละเป็นแสนนะครับใครที่มีชามแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อให้ราคาทุกท่านเนี่ยยุติธรรมแน่นอนนะครับหนึ่งใบหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับแบบนี้นะฮะนี่กระปุกให้เพื่อนๆดูกระปุกกระปุกเบญจรงค์ครับนี่เขาเรียกว่ากระปุกเบญจรงค์ครับแบบนี้ผมก็รับซื้อนะหลักหมื่นถึงหลักแสนเหมือนกันหลักหมื่นถึงหลักแสนเหมือนกันครับใครมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านฟังให้ดีนะครับท่านใดมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านมีแล้วอยากจะขายหรืออยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับรบกวน add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาเพื่อนๆพี่ๆจ๋าฟังให้ดีนะครับเครื่องเงินเครื่องเงินเป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นพานเงินครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเงินแบบนี้ครับแบบไหนเราก็ซื้อพานเงินเข็มขัดเงินขันเงินนะครับใครที่มีของพวกนี้นะอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดฟังให้ดีนะครับอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาของเครื่องเงินครับขันเงินเนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูนะขันดำๆแบบนี้ปกติเนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าเราซื้อขายกันไปเท่าไหร่ใบหนึ่งไม่เกิน ห้าพัน แต่ใบนี้นะครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อใบหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นสามหมื่นนะใครมีนะครับแบบนี้มีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้ากราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยจ้าสวัสดีพี่สิริลักษณ์ครับสวัสดีพี่สิริลักษณ์ครับมามานี่จ้านี่จ้าสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่วุฒิพี่วุฒิบอกว่าพี่แบงค์ยังไม่เปิดไลน์เลยส่งขันไปเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานแอดมินนะคอยเปิดไลน์นะครับคอยเปิดไลน์นะตอนนี้น่าจะแบบเร็วขึ้นเยอะแล้วครับมาสวัสดีครับบ้านใดมีพระเครื่องพระบูชาครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่เพื่อนๆพี่ๆดูนะไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเรายินดีรับเช่าหมดเลยยินดีรับเช่าหมดเลยนะครับมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านฟังกันดีนะครับพระเครื่องพระบูชาเนี่ยมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับมีแล้วไม่อยากจะเก็บหรือว่าอยากจะได้เงินไปลงทุนธุรกิจนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี นะเพื่อนๆแล้วนำของพวกนี้มาแบ่งปันให้ผมเช่าบูชาได้ผมยินดีรับซื้อและให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับใครมีแบบนี้ติดต่อผมมาเลยครับไปครับไปครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขอฝากหน่อยนะครับ ขอฝากหนึ่งเรื่องขอบคุณพี่เบสครับขอบคุณของเก่าเอามาขายร้านคุณแบงค์ได้ราคาดีขอบคุณพี่เบสครับขอบคุณครับใครที่มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านนะนึกถึงผมนะครับแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอฝากหนึ่งเรื่องครับท่านใดครับเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมมีที่พักมาแนะนำนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะครับเป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติบอกเลยนะว่าโอบล้อมด้วยธรรมชาติอาหารอร่อยที่พักปลอดภัยนะครับสะดวกสะอาดใครไปแล้วอ้างชื่อผมได้เลยมาจากแฟนเพจแบงค์ เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีตลอดรายการครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
นะอย่าลืมนะครับใครไปสุพรรณบุรีนะครับฝากหน่อยนะที่พักสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์นะครับไปเลยอ้างชื่อผมได้เลยครับพี่ๆจ๋าฟังให้ดีมีคนเขาบอกว่านี่นี่นี่พี่ๆดูเองนะผมขออนุญาตไม่อ่านชื่อเขานะจริงไหมอย่าหลอกเถอะโทรไปไม่มีคนรับสายโอ้โหคุณไปอยู่ที่โลกไหนมาคุณอะไรเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะอ่านชื่อเลยเอาเป็นว่าคุณไปอยู่ที่โลกไหนมาเพื่อนๆพี่ๆลองอ่านคอมเมนต์กันกันเองนะครับว่าอยากจะรู้นะว่าใครที่พิมพ์มาแบบนี้นะครับอยากจะรู้นะว่าคุณไปอยู่ที่โลกไหนมาคุณถึงไม่รู้ครับว่าผมเนี่ยรับซื้อจริง คุณอะไรเนี่ยเอาเอ่ยชื่อหน่อยแล้วกันนะสวัสดีพี่เมธีครับคุณธีรพร คุณธีรพรครับเขาคิดว่าคุณธีรพรบอกว่านี่ฮะนี่นี่นี่อ่ะพี่พี่อ่านเอาเองคุณธีรพรครับเบิ่งหน้าเบิ่งตากันไว้ดูหน้าดูตากันไว้ครับจริงไหมคะอย่าหลอกเถอะโทรไปไม่มีคนรับสายพี่พี่จ๋าใครคิดว่าผมหลอกมั่งมีคนที่คิดว่าผมหลอกอีกเหรอผมถามหน่อยแต่อย่างว่าแหละพี่บัวเนี่ยมันมีทั้งหมดหลายเหล่านะครับบัวหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเป็นบัวที่สามารถเกิดได้เนี่ยบัวที่สามารถเกิดได้แต่บัวเหล่าที่เจ็ดแบบพี่ท่านนี้นะครับบัวเหล่าที่เจ็ดแบบพี่ท่านนี้ที่ใส่ร้ายคนอื่นโดยที่ไม่รู้คุณค่าเนี่ยมันจะเกิดแบบนี้เพื่อนๆดูนะอันนี้นะครับเป็นซีเมนต์นี่อันนี้คือพื้นซีเมนต์นะอันนี้คือพื้นน้ำนะครับแล้วก็อันนี้บัวก็จะโผล่พ้นน้ำแบบนี้ใช่ไหมพวกที่ติคนแบบนี้นะครับคือบัวที่มันเกิดใต้ซีเมนต์แบบนี้ บัวที่มันเกิดใต้ซีเมนต์แบบนี้ซึ่งไม่มีวันที่จะโผล่พ้นน้ำขึ้นไปได้ อ่ะเพื่อนๆพี่ๆลองคิดดูดีๆบัวเนี่ยมีสี่เหล่าพระพุทธเจ้าท่านบอกเลยนะครับบัวเนี่ยมีสี่เหล่านะแต่อันเนี้ยเป็นบัวเหล่าที่เจ็ดเหล่าที่แปดคือมันเกิดใต้ซีเมนต์ครับมันเกิดใต้ซีเมนต์มันไม่มีวันที่จะโผล่พ้นแสงมาได้นะเอาเป็นว่าพี่จ๋าฟังให้ดีนะครับ FC ท่านใดครับ FC ของผมท่านใดเนี่ยสี่ร้อยกว่าท่านเนี่ย FC ท่านใดครับที่รู้แล้วว่าผมเนี่ยรับซื้อจริงกราบงามๆครับช่วยพิมพ์เพื่อเป็นเครดิตให้ผมหน่อยช่วยพิมพ์ด้านล่างเพื่อเป็นเครดิตให้ผมหน่อยผมรับซื้อจริงหรือเปล่าผมมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งหรือเปล่าที่มาไลฟ์สดทุกวันนี้ต้องการยอดไลค์หรือเปล่าพี่ๆช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยช่วยพิมพ์บอกเขาหน่อยด้านล่างครับกราบงามๆครับพี่ๆท่านใดที่เสียสละกราบงามๆล่วงหน้าเลยจ้าทุกท่านฟังให้ดีนะครับถ้าผมโกหก ผมจะมาเสียเวลาเนี่ยไอ้ทุกๆเช้าทำไมทุกท่านฟังให้ดีนะครับนี่คิดเล่นๆคิดเล่นๆเก้านาฬิกา อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี เท่าไหร่แล้ว อี พี ที่แล้ว อี พี ที่สี่ร้อยยี่สิบสาม อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ร้อยยี่สิบสี่ผมถามว่าถ้าผมโกหกได้สี่ร้อย ห้าร้อย อี พี เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากนะครับมันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากพี่ๆจ๋าช่วยสละเวลาหน่อยช่วยสละเวลาหน่อยครับใครที่ดูอยู่นะตรงนี้สี่ร้อยกว่าท่านเชื่ออกเชื่อใจไอ้แบงค์ไว้ใจแบงค์นะครับว่าเฮ้ยมันรับซื้อจริงนะของที่มันเอามาเนี่ยมันรับซื้อจริงพี่ๆจ๋าสละเวลาสักนิดครับสละเวลาสักนิดนะกราบขอประทานอภัยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเขียนเม้นให้น้องด้านล่างหน่อยเพื่อให้เนี่ยพวกบัวเหล่าที่เจ็ดดูเขาจะได้เกิดขึ้นมาเป็นบัวเหล่าที่หกเหล่าที่ห้าและจะได้มีวันเห็นแสงพ้นน้ำครับบางทีนะคนแบบนี้เขาจะคิดว่าไงอะเดี๋ยวขอเวลาวันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยวันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยครับคนแบบนี้เขาจะคิดว่าไงรู้ไหมของที่เขาส่งไลน์มาเนี่ย มันขายไม่ได้ของเนี่ยไอคนที่ไม่รับซื้อเนี่ยคือคนที่โกหกของกูมีเอาตรงๆนะพูดภาษาบ้านๆนะครับของกูมีกูต้องขายได้ ของที่กูมีเนี่ยเหมือนกับมึงเลยเหมือนกับที่มึงรับซื้อเลยกูต้องขายได้ผมถามพี่ๆหน่อยถ้าพี่ๆเหมือนกับของผมแค่เหมือนหรือแค่คล้ายเอาดีๆเหมือนหรือคล้ายเอาดีๆพี่ๆช่วยพิมพ์บอกหน่อยเหมือนหรือคล้าย ส่วนใหญ่มันจะคล้ายนะมันไม่เหมือนถ้าเหมือนเนี่ยผมรับซื้อแน่นอนไม่มานั่งแหกปากเปล่าๆพี่ๆจ๋าฟังให้ดีนะผมมีอาชีพมีอาชีพเดียวมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งถ้าผมโกหกเลี้ยงลูกไม่โตครับ บอกทุกท่านเลยครับถ้าผมโกหกพี่ๆนะเวลานี้นะผมเลี้ยงลูกไม่โตมันเกินวัยที่จะโกหกมาแล้วครับมันเกินวัยที่จะมานั่งโกหกตอแหลแล้วทุกท่าน นะนี่ผมซื้อห้าขายเจ็ดซื้อสิบเอ็ดขายสิบสามแค่นี้พอใจแล้วครับวันหนึ่งลงทุนเยอะๆหน่อยได้กำไรเยอะครับไม่ต้องห่วงครับลงทุนวันเป็นล้านได้กำไรวันเป็นหมื่นครับได้กำไรวันหนึ่งห้าหมื่นแสนหนึ่งครับแต่ผมลงทุนวันหนึ่งหลายล้านนะผมใช้เงินหมุนในธุรกิจเนี่ยวันหนึ่งหลายล้านครับฟังให้ดีเปิดใจฮะที่ผมมานั่งแหกปากเปล่าๆเนี่ยเพื่ออะไรครับ Facebook ผมไม่ได้เปิดโฆษณาทุกท่านสบายใจได้ ทุกท่านสบายใจได้ Facebook ผมไม่ได้เปิดรับเงินโฆษณา แต่ YouTube มันบังคับที่ต้องเปิด ทุกท่านฟังให้ดีครับ ที่ต้องมานั่งทำแบบนี้เพราะว่าอะไร มันมีพี่ๆหลายๆท่าน ที่นำของแบบนี้ไปขายโดยที่ไม่รู้มูลค่า ทุกท่านฟังให้ดีนะ อ่ะ พี่ๆดู ดูแค่นี้ แบงค์สิบบาท นี่ยกตัวอย่างเล่นๆก่อนนะ ใบนี้ ห้าพัน นี่ลักษณะคล้ายกัน ใบนี้ แปดสิบบาท อ่ะ ทุกท่านดูให้ดีดิ ลักษณะนี่ใบนี้ ห้าพัน ใบนี้ แปดสิบบาท ทั้งที่ด้านหน้าและด้านหลังแม่งเหมือนกันเลย ดูให้ดีครับ ทั้งที่ด้านหน้าและด้านหลังแม่งเหมือนกันเลย ใครที่มีแบบนี้เนี่ย คลิปผมมีประโยชน์ไหมล่ะ ทุกท่านลองคิดดีๆ คลิปผมมีประโยชน์ไหม ใครที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ผม ใครที่ไม่อยากดูผม พี่ๆจ๋ากราบงามๆ เชิญนู่นเลยป้ายหน้า กดออกไปจากกลุ่มแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ เอฟ ซี ครับ กดออกไปเลย พี่ๆจ๋าไม่ได้เป็นการดูถูกพี่ๆทุกท่านนะครับ เพียงแต่ใครที่ไม่ใช่ เอฟ ซี ผมดูผมแล้ว เกิดความโห้ยเหี้ยนี่แม่งโกหกได้ทุกวี่ทุกวัน กดออกไปเถอะครับ มีคนที่อยากจะฟัง มีคนที่อยากจะดูทุกท่านฟังให้ดีนะ มีคนที่อยากจะฟัง มีคนที่อยากจะดูเนี่ย เช้าเนี่ย มีคนมาดูไลฟ์สดเนี่ย ช่วงก่อนตอนที่ Facebook ยังไม่ปิดกั้น วันหนึ่งประมาณ ห้าพัน คน ปิดกั้นแล้ว ปิดกั้นอีก เหลือวันหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงแปดร้อย คน แต่อะไรครับ คลิปเนี่ย มันได้ถูก rerun ใน Facebook เนี่ย วันหนึ่งมียอดวิวประมาณ หนึ่งแสน วิว ฟังให้ดีนะครับ แล้วผมได้นำคลิปที่ผมเอาไปลง นำอันเนี้ยเอาไปลงนะครับ ที่ YouTube แล้วไป rerun มีคนดูยอด rerun ใน YouTube วันหนึ่งขั้นต่ำ หนึ่งล้านวิวครับ หนึ่งล้านวิวฮะ ที่ผมต้องมาอธิบายแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ ผมต้องการให้เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะ ที่นี้ที่ดูอยู่นะ ตรงนี้นะ เปิดใจครับ เปิดใจฮะ เพียงแค่บางคนเนี่ย มีเนี่ย อย่างเช่นธนบัตรสิบบาทคู่เนี้ย เป็นเครื่องยืนยันเลย เดี๋ยวก็จะมีคนบอกโอ้ยฉันมี แต่พอส่งรูปมาไม่ซื้อ ไอ้แบงค์คือคนโกหกหลอกลวง ผมถามแบบนี้ใช้ได้เหรอ แบบนี้มีด้วยเหรอครับ พี่ๆจ๋า ผมเนี่ยมาไม่ได้นอยไม่ได้ที่ต้องการจะอะไรมากมาย แต่ต้องการจะอธิบายให้ เอฟ ซี ของผมหลายๆท่าน เอฟ ซี ของผมหลายๆท่านที่ดูนะอยู่ตรงนี้ หรือที่ดูยอด rerun อยู่นะครับ หรือที่ดู rerun อยู่เนี่ย เพื่อต้องการว่าเฮ้ยของแบบเนี้ยเขาขายได้จริงนะ เพียงแค่ทุกท่านครับ ผมไม่ต้องการอะไรมากนะ ผมแค่ต้องการให้ทุกท่านเปิดใจครับ เปิดใจแล้วรับรู้สิ่งใหม่ๆ อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับ ใครที่มีของพวกนี้ บางทีมีสิทธิ์อาจจะรับเงินล้าน ง่ายกว่าถูกลอตเตอรี่ อ่ะ พี่ๆเชื่อผมไหมล่ะ ง่ายกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง บางทีหยิบมาเนี่ยแสนสองแสนเนี่ย ขายได้เปลี่ยนเป็นเงิน เอาไปใช้ในยามลำบากได้ครับ ผมเนี่ยไม่อยากจะบ่นนะ เลิกบ่นมาหลาย อี พี เป็นสิบ สิบ อี พี แล้วแต่วันนี้ครับ บางทีเนี่ยผมเห็นข้อความใน inbox ข้อความในคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันรับซื้อไม่จริงไม่รับซื้อไม่จริง มันโกหก มันหลอกลวง มันเอายอดวิว ผมถามหน่อย ยอดวิวเนี่ยเอาตรงๆนะครับ พูดไม่ได้ดูถูกเงินนะ ยอดวิวนะครับ ยังไม่พอจ่ายค่าลูกน้องผมเลย เอาตรงๆนะยังไม่พอจ่ายค่าแฟนผมคนเดียวเลยครับ เอาจริงๆพี่ผมไม่โกหกไม่โกหกไม่หลอกลวงใดๆทั้งสิ้นมันเลยเวลาที่ผมจะโกหกมาเนิ่นนานมากแล้ว จริงๆครับมันเลยเวลามาเนิ่นนานมากแล้วผมมีบ้านมีร้านรวงเป็นหลักแหล่งชีวิตผมครบถ้วนสมบูรณ์แล้วผมไม่ต้องการไฟฟ้าอะไรแล้วครับเพียงแค่ดำเนินชีวิตตามปกติตามคันลองคองธรรมนะครับใช้ชีวิตให้มันแบบจะบอกว่าไงอะมองโลกให้มันเป็นสีชมพูทุกวันนี้นะครับผมมองอะไรก็ดีนะใครที่อะไรกับผมนะผมเนี่ยให้อภัยหมดแต่บางทีนะครับขอแก้ตัวนิดนึงขอแก้ตัวนิดนึงครับนะพี่ๆจ๋ากลับขอประทานอภัยพี่ๆ FC ทุกท่านครับมาโอ้ยนี่มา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 นี่อ่ะดูคนแรกอ่ะใครที่ด่าผมดูเอาตามหน้าจอนี่พี่เจลี่ครับนี่รับซื้อจริงตรงปกตามที่เฮียแบงค์บอกลูกพี่เขารับซื้อจริงออกรายการมาหลายรายการแล้วอ่ะทุกท่านดูครับดูเอาเองฮะดูเอาเองนี่ครับนี่อ่ะพี่ๆดูนะครับใครนี่ดูครับดูครับนี่ดูที่คอมเมนต์ข้างล่างใครที่ไม่เชื่อนะครับใครที่ไม่เชื่อดูคอมเมนต์ข้างล่างครับดูคอมเมนต์ข้างล่างครับอ่ะพี่ๆดูนะผมจะเปิดให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกดูตามหน้าจอครับดูตามหน้าจอฮะดูตามหน้าจอนี่พี่ๆจ๋านี่คือ FC ของผมที่เข้ามาพิมพ์ให้กราบงามๆนะครับกราบงามๆทุกท่านนะครับอ่ะพี่ๆดูพี่ๆดูเองผมไม่โกหกไม่จกตาไม่หลอกลวงนะครับนี่ฮะนี่พี่ๆดูครับพี่ๆดูกราบขออภัยพี่สิริลักษณ์นะครับกราบขออภัยพี่สิริลักษณ์ที่วันนี้เข้ามาร่วมรับชมแล้วทำให้อารมณ์เสียนะครับดูเอาเองดูเอาเองผมไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับดูเอาเองพี่จ๋าถ้าผมพูดไปก็จะกลายเป็นว่าอุ้ยแบงค์แม่งโกหกมันอย่างงู้นอย่างนี้ดูเอาเองเห็นไหมทุกคนหลายๆคน FC ของผมหลายๆคนเนี่ยพิมพ์มาแบบนี้ครับพิมพ์มาแบบนี้ทุกนี่พี่ๆดูเอาเองผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะครับผมไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะใครที่มีของแบบนี้นะครับแล้ว นี่นี่นี่ผมกลัวว่าไม่ซื้อแต่ผมกลัวหาของที่เขาซื้อไม่ได้ใช่พี่ๆลองเปิดใจครับทุกท่านลองเปิดใจนะมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านนี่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 อ่ะดูเอาดูเอาดูพี่ธีระรับซื้อจริงครับวันก่อนผมยังไปขายที่ร้านเลยพี่ๆจ๋าดูคำพูดของพี่ๆดูคำพูดของพี่ๆหลายๆท่านที่เขามาพิมพ์ไว้ที่ด้านล่างนะครับก็เป็นคำพูดแค่ส่วนหนึ่งนะที่ออกมาจากหัวใจของพี่ๆเขาว่าเฮ้ยอยากพี่ๆเขาก็อยากจะสื่อว่าไอ้แบงค์เนี่ยมันไม่ได้โกหกมันไม่ได้หลอกลวงนะมันซื้อจริงแล้วมันจ่ายเงินสดจริงๆนี่พี่นี่ผมจะเล่าอะไรฟังเอาไว้ไปฟังในรายการ Lecture Book ดีกว่าผมเนี่ยหาเงินเองเนี่ยตั้งแต่อายุมสองมสองหนึ่งมสามผมหาเงินเองแล้วครับ เอานี่พูดจริงๆมสี่ผมมีเงินแสนแล้วนะมห้าผมมีบ้านแล้วมีบ้านมีรถแล้ว อ่ะทุกท่านลองคิดดูครับทุกท่านลองคิดดูชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ได้มากันอย่างง่ายได้ชีวิตผมนะถ้าเอามาทำหนังสือนะครับผมบอกเลยนะเขียนเป็นหนังสือนะครับมือนึงเนี่ยอ่านไปอีกมือนึงต้องถือกระดาษทิชชู่ถือไว้ทำไมรู้ไหมซับน้ำตาเพราะชีวิตผมเนี่ยผมบอกเลยนะเขียนนิยายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดราม่าบัดซบชีวิตผมเนี่ยผมบอกให้นะครับแต่ การเวลามันผันแปรเปลี่ยนไปแล้ว วันนี้ไม่เหมือนกับวันที่แล้วครับ วันนี้ไม่เหมือนกับวันที่แล้ว เลิกโกหกกันทุกสิ่งทุกอย่างฟังให้ดีนะครับ นี่ผมอายุสามสิบกว่าแล้วพอแล้วพี่จ๋าพอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาเนี่ย พอแล้วจริงๆครับกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านครับที่มาฟังผมบ่นครับกราบขออภัยครับพี่ๆทุกท่านที่มาฟังผมบ่นสวัสดีพี่สมหวังครับ นี่อ่าดูเอาดูเอาดูเอามาเลยมาเลยจ้ามาเลยจ้ากราบขออภัยพี่ๆหลายท่านครับที่ทำให้เสียอารมณ์วันนี้นะเรามาดูแบงค์สิบกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาทุกท่านดูให้ดีนี่คือธนบัตรสิบบาทครับ นี่คือธนบัตรสิบบาทพี่ๆจ๋ากราบขออภัยที่ทำให้เสียอารมณ์คำพูดของผมหลายๆคำอาจจะทำให้พี่ๆขุ่นเคืองใจก็กราบขออภัยมาณที่นี้นะครับไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่อยากจะสื่อสารให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยของแบบนี้แม่งขายได้จริงเชื่อผมเถอะไม่โกหกไม่หลอกลวงมาลุยเลยครับลุยเลยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับนี่คือธนบัตรสิบบาทครับนี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบเอ็ดทุกท่านดูให้ดีนะใครมีแบงค์สิบบาทแบบนี้ดูให้ดีนะครับบางใบอาจจะขายได้ใบละ ห้าพัน หรือคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทดูให้ดีนะครับเพียงแค่ของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วมีตัวหนังสือเขียนอยู่ที่ด้านล่างมีตัวหนังสือเขียนอยู่ที่ด้านล่างแบบนี้ครับที่ระลึกนะครับเปิดลงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบสองครับสิบบาทแบบนี้ที่มีเขียนแบบนี้ใบละ ห้าพัน บาทหนึ่งใบ ห้าพัน บาทครับแต่ใครที่มีแบงค์สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองฟังกันดีนะครับใครที่มีสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองแล้วมีเขียนแบบนี้ผมเชื่อหลายๆท่านนะทีนี้ครับผมเชื่อหลายๆท่านนะทีนี้มีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่ด้านหลังเป็นรูปทรงม้านะครับที่ด้านหลังเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้และมีเขียนอยู่ที่ใต้ด้านล่างแบบนี้ครับใครมีแบบนี้นะผมบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับราคาแบบนี้ยังไม่แพงมีราคาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับฟังให้ดีนะครับนี่มีราคาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนี่ที่ระลึกเปิดลงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับสองห้าหนึ่งสองจำง่ายๆนะเลขสีดำแพงเลขสีแดงถูกอ่ะตัวหนังสือสีดำแพงนะครับตัวหนังสือสีแดงถูกทุกท่านดูให้ดีนะอย่าให้สับสนนะครับเดี๋ยวก็จะมีดราม่าโอ้ยไอ้แบงค์มันซื้อไม่จริงหรอกธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้นะมีอยู่สองแบบคือแบบมีเขียนและแบบไม่มีเขียนซึ่งธนบัตรแบบนี้มีทั้งสองรุ่นครับซึ่งธนบัตรแบบนี้มีทั้งสองรุ่นมีทั้งแบบนี้มีเขียนตรงนี้ กับไม่มีเขียนตรงนี้ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ราคาจะยังไม่แพงวันนี้ผมได้นำธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้มาให้ดู ดูให้ดีครับธนบัตรสิบบาทด้านหลังจะเป็นรูปวัดพระแก้วแบบนี้ทุกด้านหลังจะเป็นรูปวัดพระแก้วแบบนี้นะครับใครที่มีธนบัตรสิบบาทแล้วเป็นแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งใบเนี่ยมาแลกเงิน ห้าพัน บาทได้หรือถ้าเกิดใครมีแบงค์สิบกับแบงค์ห้าคู่กันแบบนี้นะครับสองใบแบบนี้เอามาขายได้นะคู่ละหมื่นแต่ต้องมีแบบที่เขียนด้านล่างนะครับรับเฉพาะแบบที่มีเขียนด้านล่างนะที่มีราคาถ้าไม่มีเขียนด้านล่าง ราคายังไม่แพงนะครับสิบบาทแบบนี้ถ้าไม่มีเขียนด้านล่างใบนึงอยู่ประมาณหกสิบบาทเองนะนี่คือราคาต่อหนึ่งใบแต่ถ้ามีเขียนแบบนี้ใบละ ห้าพัน เพื่อนๆพี่ๆดูมันคล้ายกันไหมล่ะธนบัตรสองใบนี้มันคล้ายกันไหมเหมือนกันทุกประการอ่ะทุกท่านดูให้ดีครับธนบัตรสองใบนี้ครับเหมือนกันทุกประการแต่มันต่างกันที่ตัวหนังสือด้านล่างแค่นี้เองเพียงแค่ของทุกท่านมีเขียนตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้ผมก็รับซื้อแล้วผมเชื่อธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้มีอยู่ทุกบ้านครับมีอยู่เกือบทุกบ้านทุกท่านดูให้ดีนะตัวหนังสือสีดำมีราคาถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงไม่มีราคาครับอ่ะดูนะดูนะนี่สิบบาทแบบนี้นะครับลักษณะคล้ายกันเลยนี่ด้านหน้านะครับอ่ะพี่ๆดูด้านหลัง คล้ายกันไหมล่ะอ่ะพี่ๆดูเหมือนกันไหมไม่ได้คล้ายอ่ะเหมือนกันไหมล่ะ เหมือนกันไหมล่ะถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่รู้นะครับว่าแบบนี้มันมันจะมีแบบนี้นะครับนี่วัดเบญครับโทษทีครับเป็นแบงค์สิบวัดเบญนะลืมไปครับโทษทีครับไม่ใช่วัดพระแก้วครับวัดเบญครับแต่ถ้าเป็นแบงค์ร้อยจะเป็นวัดพระแก้วครับดูนะวัดเบญแบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับลักษณะนี่เหมือนกันทั้งบนและล่างเลยลักษณะเหมือนกันทั้งบนและล่างเลยนะครับธนบัตรแบบนี้นะครับหนึ่งใบเนี่ยถ้าเป็นธรรมดาใบหนึ่งหกสิบบาทแต่พอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าทุกท่านดูตามผมสังเกตตามผมให้ดีนะครับอย่าสับสนนะอย่าสับสนนะดูให้ดีนะครับนี่ดูที่ด้านหน้านี่ดูนะครับธนบัตรที่ขายได้และมีราคาจะเป็นธนบัตรแบบนี้ครับคือสิบบาทที่มีตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้ใครมีแบงค์แบบนี้นะครับแบงค์สิบบาทแบงค์ห้าบาทแบบนี้และมีตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้คู่นี้คู่ละหมื่นคู่แบบนี้ครับคู่ละ หนึ่งหมื่น บาทครับพี่จ๋าพี่พี่จ๋า capture ครับพี่พี่ท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าธนบัตรสิบบาทแบบนี้มีราคาต้องมีตัวหนังสือเขียนอยู่ที่ด้านล่างพี่ๆรบกวน capture ครับรบกวน capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ใคร capture แล้วนะครับกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยมาวันนี้เราไปเร็วนะครับวันนี้จะไปเร็วนิดนึงนะฮะกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาสิบบาทแลก หนึ่งหมื่น ครับสิบบาทใบบนแลก หนึ่งหมื่น บาทใครมีนะครับนำมาขายผมได้ไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับมีเอามาขายได้เลยจ้า capture แล้วกดเก้าครับใครมี capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาพี่จ๋าเปิดใจเปิดใจธนบัตรแบบนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงขอบคุณพี่มิตรขอบพระคุณพี่เลิศรักขอบคุณพี่สถาพรงามเจริญครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับมาใครกดเก้ามาขอให้เฮงๆรวยๆขอให้เจอพบเจอแบงค์แบบพวกนี้นะครับและสามารถขายได้รับเงินหมื่นเงินแสนครับรับเงินหมื่นเงินแสนทันทีจ้า มาครับมาครับอย่าลืมนะแค่มีตัวหนังสือด้านล่างแบบนี้ก็ขายได้ใบละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแล้วจ้าเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรสิบบาทที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยเพียงแค่มันมีตัวหนังสือเขียนด้านล่างแบบนี้นะครับมันก็ขายได้แล้วนะครับขอให้ทุกท่านฝึกสังเกตกันให้ดีนะพี่จ๋า แชร์หรือยังนี่เกือบห้าร้อยท่านห้าร้อยกว่าท่านพี่จ๋าแชร์หรือยังกดปุ่มแชร์ไปครับกดปุ่มแชร์ไปแชร์ไปให้ญาติของท่านดูนะว่าเฮ้ยไอ้สิบบาทแบบนี้มันขายได้ใบหนึ่งห้าพันนะสิบบาทแบบนี้มันขายได้ใบหนึ่งห้าพันครับแชร์ไปให้ทุกท่านดูครับแชร์ไปให้ญาติของท่านดูครับพี่ขุนบอกว่าพี่ขุนต้นบอกว่าดูทุกวันขอบพระคุณครับแชร์ไปให้ญาติของท่านดูแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยใครกดแชร์กดแชร์กดแชร์ไปแชร์ไปสิบบาทแรก ห้าพัน บาทครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับเป็นไงครับใครมีของเก่านะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ตรงนี้ส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมายังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์เยอะตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งเกือบห้าร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะเพื่อนๆธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้ ถ้ามีเขียนที่ด้านล่างแบบนี้ขายได้ราคานะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ